ไม่เที่ยงกระดับสวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่านวันนี้นะคะชมรม ไอ ซี ที พาทุกท่านมาพบกับแปลงนาข้าวนะคะข้าวที่ท่านกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะคือข้าวไร่ข้าวข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะซึ่งเราได้ทำการเกี่ยวไปเมื่อวานนี้แล้วก็ได้ทำการมัดข้าวไว้แล้วแล้วก็เอาไว้เป็นจุดๆนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเนื่องจากสภาพอากาศเป็นแบบนี้นะคะเราก็อยากจะรู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อกับข้าวนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะลุงสอนนะคะลุงสอนสวัสดีค่ะไม่เที่ยงจะดับ
ครับสวัสดีครับคุณครับ
ลุงสอนแล้วอันนี้จะเอาข้าวทำยังไงต่อคะ
อ๋อข้าวนี้จะเอาไปเก็บไว้ ที่ไอ้นนทที่ลานนะครับเพราะเราเอาจะเอาไป ตี
อ๋อจะเอาข้าวไปตีตรงลานท่านนู้นใช่ไหมคะ
อ่า จะ ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วติดแล้วเราจะตากตรงไหนเอ่ย
อ่าสตูห้า
ลานสถูปห้าเนาะอ๋อโอเคค่ะ
อืม
โอ้ยลุก และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงลานตีข้าวตรงใต้ต้นมะขามแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆเขาว่าจะทำยังไงต่อกับข้าวนะคะอ่านตามมาเลยค่ะ ไม่เที่ยงกระดับสวัสดีค่ะ ชื่อช่างอยู่ดับไป ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง ไม่เที่ยงกระดับสวัสดีค่ะพี่สมัยอันนี้ใช้เวลาจะใช้เวลาตากข้าวหลังจากนี้กี่วันคะ
สวัสดีครับ นี้ช่วงนี้อากาศมันชื้นหน่อยก็คงจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับถ้ามันแห้งก็ถ้ามันแดดแดดก็ประมาณสามแดดน่าจะโอเคอยู่
สามแดดนี่คือสามวันเนาะ
ครับผม
กองฟาดข้าวนี่เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่ามีญาติธรรมมาช่วยกันเยอะแยะเลย ก็ขอบคุณมากครับผมที่ได้มาช่วยเหลือกันในวันในในในหน้าเกี่ยวข้าวตอนนี้ใครสนใจก็มาตีมานวดข้าวได้เลย
ค่ะ น้องแนนก็ขอขอบพระคุณนะคะญาติธรรมทุกท่านนะคะที่ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำแล้วก็อาหารไปเมื่อวานนี้นะคะในวันที่เราเกี่ยวข้าวก็ขอขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ในคลิปหน้านะคะเราจะพาไปชมข้าวจำนวนสามไร่ตรงแปลงเกษตรทางโน้นนะคะก็รอชมรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คือมาตีข้าว ได้
เอาแรงๆ
ยกสูง
ก็เอาอันใหญ่ให้หนูอ่ะไม่เอาอันเล็กให้หนูอ่ะ